เปล่าทุกคน ดังอีกหรือเปล่า มันต้องดังอีกหรือเปล่า อ่ะโอเคนะคะก่อนที่จะเสียงดังไปก่อนที่แบบทุกคนจะคอเจ็บไปมากกว่านี้ เราให้สองนักแสดงของเราแนะนำตัวนิดนึงสักนิดนึงค่ะ โอเคนะคะก่อนที่จะเสียงดังไปว่าก่อนที่
ได้ค่ะก็ ชื่ออิงฟ้าวราหะนะคะ
แบบทุกคนจะคอเจ็บไปมากกว่านี้ เราให้สองนักแสดงของเราแนะนำตัวนิดนึงสักนิดนึงค่ะ
ที่หยดฝนกลิ่นสนิมก็ รับบทเป็นสารวัตรตุล
ได้ค่ะ ก็ชื่ออิงฟ้าวราหะนะคะ
ชื่อชาล็อตออสตินค่ะรับบทเป็นหมอเชอรันค่ะ
ในซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมก็รับบทเป็นสารวัตรตุลค่ะ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างทุกคนทุกคนดูอี
ชื่อชาล็อตออสตินค่ะรับบทเป็นหมอเชอรันค่ะ
พีห้าที่ผ่านมาแล้วเป็นเป็นยังไงกันบ้างคะเป็นยังไงบ้าง
โอเค
เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างทุกคนทุกคนดูอี
โอเค ก่อนก่อนที่เราจะแบบว่าเข้าคำถามเนาะวันนี้นะคะขอฝากแฮชแท็กของงานวันนี้นะคะ
พีห้าที่ผ่านมาแล้วเป็นเป็นยังไงกันบ้างคะเป็นยังไงบ้าง
iQIYI Celebrate With Petrichor นะคะ
โอเค
ก็คือใครที่ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอสามารถติดแฮชแท็กวันนี้กันได้นะคะ
โอเค ก่อนก่อนที่เราจะแบบว่าเข้าคำถามเนาะวันนี้นะคะขอฝากแฮชแท็กของงานวันนี้นะคะ iQIYI Celebrate with Petrichor นะคะก็คือใครที่ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอสามารถติดแฮชแท็กวันนี้กันได้นะคะเดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปดูกันนะคะก็วันนี้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องในซีรีส์กันสักหน่อย
เดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปดูกันนะคะ วันนี้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องในซีรีส์กันสักหน่อยเป็นยังไงบ้างดำเนินเรื่องมาถึงครึ่งทางแล้วของแต่ละคน เป็นยังไงบ้างคะกระแสตอบรับเอ่ยใด
เป็นยังไงบ้างดำเนินเรื่องมาถึงครึ่งทางแล้วของแต่ละคน เป็นยังไงบ้างคะกระแสตอบรับเอ่ยใด
ก็กระแสก็ดีค่ะเอ่อ มีโอกาสได้ไปดูในโรงหนังกับแฟนคลับเอ่อล่วงหน้าก่อนด้วยค่ะ ก็ได้รับ feedback คำชมตั้งแต่วันนั้น
ก็กระแสก็ดี
แล้วก็ลากยาวมาจนถึงวันที่ on อี พี ห้า จริงๆ ในทางทั้งทางเอ่อทางดูสดแล้วก็ทางไอชีอีก็รู้สึกว่าทุกคนยังคงติดอยู่กับอี
ค่ะเอ่อได้ไปดูในโรงหนังกับแฟนคลับ
พีห้าอยู่
เอ่อล่วงหน้าก่อนด้วยค่ะก็ได้รับ feedback คำชมตั้งแต่วันนั้นแล้วก็ลากยาวมาจนถึงวันที่ on อี
ยังไงก็ เอ่อพรุ่งนี้นะคะไม่มีซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมเพราะเราจะไม่ได้ on air นะคะ ยังไงฝากปั่น อี พี ห้าเรื่อยๆ
พี ห้าจริงๆ
จนกว่าจะ
ในทาง
มี อี พีหกออกมาค่ะก็ดูข้ามปีกันได้เลยค่ะถ้าไม่มีอะไรทำนะคะ
ทั้งทางเอ่อทางดูสดแล้วก็ทางไอชีอีก็รู้สึกว่าทุกคนยังคงติดอยู่กับ อี พี ห้า อยู่ ยังไงก็ เอ่อพรุ่งนี้นะคะไม่มีซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมเพราะเราจะไม่ได้ on air นะคะ
ก็
ยังไงฝากปั่น อี พี ห้า เรื่อยๆจนกว่าจะมีอี
กระแสตอบรับความเข้มข้นเป็นยังไงบ้างของค่ะ
พี หกออกมานะคะก็ดูข้ามปีกันได้เลยค่ะ ถ้าไม่มีอะไรทำนะคะ
ดีมากค่ะดีมากๆเลย จริงๆก็อย่างที่บอกไปแอบกลัวว่าคนจะแบบมีภาพจำเราเป็นเป็นแม่กุหลาบหรือเป็นหมูอะไรเงี้ยแต่พอมาเล่นเรื่องนี้หลายๆคนก็รู้สึก
ก็ อี
กระแสตอบรับความเข้มข้นเป็นยังไงบ้างของ
อินไปพร้อมๆกับเราในการสืบสวนใน
ค่ะ
ซีรีส์
การเป็นสารวัตรเป็นตำรวจอะไรเงี้ยค่ะสำหรับตัวพี่ฟ้าเองก็รู้สึกว่า complete แล้วที่หลายๆคนเริ่มที่จะเปิดใจนะคะแล้วก็
ดีมากค่ะดีมากๆเลยจริง ๆก็อย่างที่บอกไปแอบกลัวว่าคนจะแบบมีภาพจำเรา เป็นเป็นแม่กุหลาบหรือเป็นหมูอะไรเงี้ยแต่พอมาเล่นเรื่องนี้หลายๆคนก็รู้สึกอินไป
ให้ความสนใจกับซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมแต่ว่าอี พี ห้านี่คือมีเรื่องของ love scene เข้ามา
พร้อมๆกับเราในการสืบสวนในการเป็นสารวัตรเป็นตำรวจอะไรเงี้ยค่ะสำหรับตัวพี่ฟ้าเองก็รู้สึกว่า
ก็รู้สึกว่ามีหลายๆคนแบบเอาไปแชร์ลงตามแพลตฟอร์มต่างๆค่อนข้างที่จะ
complete แล้วที่หลาย ๆคนเริ่มที่จะเปิดใจนะคะแล้วก็
เยอะเหมือนกันนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วยังเยอะได้มากกว่านี้นะคะเพราะว่าอยากให้
ให้ความสนใจกับซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมแต่ว่าอี
ครึ่งทางแล้ว
พี ห้านี่คือมีเรื่องของ
หยดฝนกลิ่นสนิมเราไปได้ไกลมากที่สุดก็รอลุ้นอีก
love scene เข้ามา ก็รู้สึกว่ามีหลายๆ คนแบบเอาไปแชร์ลงตามแพลตฟอร์มต่างๆค่อนข้างที่จะ
ห้า อี พี ค่ะรู้สึกว่าเหมือนทางทาง ไอฉีอีเขาจะแจ้งว่า
เยอะเหมือนกันนะคะแต่ว่าจริงๆก็ยังเยอะได้มากกว่านี้นะคะ
อี พีห้านี่คือ เรตติ้งกลับมาที่จะพุ่งด้วยสูง
เพราะว่าอยากให้ ครึ่งทางแล้วให้หยดฝนกลิ่นสนิมเราไปได้
ใช่ สูงมากๆก็คือ
ขึ้นแล้วก็ เราถ่ายกันก็รู้สึกเหมือนแบบไม่ได้มีอุปสรรคอะไรเลยในการที่เราจะจะได้เล่นแต่ละฉากแต่ละฉากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า อนุญาตให้เป็นทั้งรันแล้วก็เป็นทั้งตุลได้อย่างสมบูรณ์แบบมากค่ะ
ชาลอตล่ะคะเป็นยังไงบ้างตอนถ่ายทำฉากนั้นเป็นยังไงบ้าง ใช่ อี พี ห้าซีน อี พี ห้านั้นเป็นยังไงบ้าง
ร้อน <laughs> ไม่ได้เปิดแอร์เลย ไม่ได้อารมณ์ไม่ได้ร้อนนะคะหมายถึงว่าบรรยากาศมันร้อนค่ะแต่ก็ถ่ายถ่ายทำไปได้ไวกว่าที่ที่คิดค่ะผู้กำกับบอกว่า set set เอาไว้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงแต่ว่าพวกเราก็เหมือน พอ cut ผ่านปุ๊บเราก็คือ move on ไปต่อได้เลยในซีนต่อๆไปก็รู้สึกว่าเป็นซีนที่ไม่ได้ยากเท่าไหร่ค่ะ
และถ้าพูดถึงซีนที่คิดว่าสำหรับทั้งสองคนเลยมีซีนไหนที่รู้สึกว่าถ่ายไปแล้วแบบหินที่สุดมากๆไหมสำหรับเราสองคนมีซีนไหนไหมคะอาจจะขอยกตัวอย่าง
จะได้เห็นกันใน อี พี เจ็ด ค่ะ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าวันนี้ก็คือพวกเรามีการถ่าย react ไปแล้วได้เห็นเอ่อเนื้อเรื่องของตอนที่เจ็ดแล้วก็จะเป็นแต่ละฉากที่เข้มข้นมากๆเรียกได้ว่าค่อนข้างจะดิ่งนิดนึงของของแต่ละคนทั้งตัวหมอรันแล้วก็สารวัตรตุลเลยนะคะในในในโหมดนั้นก็คือจะเป็นซีนที่เราถ่ายกันแบบหามรุ่งหามค่ำหมดเลย
อ๋อ
ค่ะ
อืมฝากกดไลค์กดแชร์นะทุกคนให้ทุกคนมาดู
ของชาลอตมีซีนไหนเป็นพิเศษไหม
จะอยู่ในอี
กันเยอะ
พี เจ็ด เหมือนกันค่ะซีนหนึ่งที่ได้ดูไปแล้วก็ตอน react ก็คือไม่มีใครพูดอะไรเลยเพราะยังยังคงอินกับความรู้สึกตอนนั้นอยู่แล้วก็ที่ผ่านไปแล้วค่ะจำไม่ได้ว่าอยู่ใน อี พี ไหนที่แสดงคู่กับพี่โจ๊กในห้องสอบสวนสืบสวนก็รู้สึกว่า มันเป็น มันหลากหลายอารมณ์ที่ผสมกันนะคะมันต้องทำออกมาให้ทุกคนได้ได้รับรู้ว่าตัวเรารู้สึกยังไงอยู่โดยที่ไม่ได้โอเวอร์เกิน character เกินไปก็รู้สึกว่าเห็นแล้วก็ดีค่ะได้รับคำชมค่อนข้างเยอะก็ดีใจค่ะ
แฟนๆมีชอบฉากไหน อี พี ไหนเป็นพิเศษไหมคะมีใครชอบ อี พี ไหนนอกจาก อี พี ห้า นอกจาก อี พี ห้า ทุกคนเพราะว่าทุกคนชอบ อี พี ห้า หมดเลยมีซีนไหนอีกไหม สี่ชอบซีนไหนคะชอบซีนไหนคะ ชอบชอบ อี พี ชอบซีนไหนบ้างเป็นพิเศษ อุ๊ย อุ๊ย อ่าเอา
ดูดูหมกมุ่นนะคะค่ะ
ดู
ค่ะมีมีอีกไหมคะนอกเหนือจาก อี พี ใน อี พี ห้าซีนอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยอยากรู้เหมือนกันว่าผ่านมาครึ่งเรื่องแล้วชอบฉากไหนกันบ้าง
เออเออใช่ไหมว่าแบบ ทุกคนมีประทับใจซีนไหนบ้าง
อี พี แรก ที่เจอกันนะ มีอีกไหมคะ
ใช่บอกใช่เพราะว่าจากนั้นทุกคนพูดถึงว่าแบบอ่าตอนที่แบบดึงอันนั้นขึ้นมาอย่างนี้ใช่เลยเป็นที่จดจำเป็นที่จดจำและถ้าสมมติว่าให้พูดถึงบรรยากาศในกองในเรื่องนี้หน่อยเพราะว่ามีนักแสดงรับเชิญของเราหลายท่านมากเป็นยังไงบ้างกับการร่วมงานกับนักแสดงที่แบบมากความฝีมือมากมากมาก อ่า มากความสามารถเป็นยังไงบ้างคะ
ๆเอ็นดู
พากลิงไปด้วยนะคะ เอ่อก็รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าชอบนักแสดงทุกๆคนเลยในเรื่องนี้ คือต้องบอกว่าน่าจะเป็นซีรีส์ที่รวมนักแสดงที่หน้าตาดีมากๆ โดยเฉพาะนักแสดงชายที่โอ้โห แต่ละคนก็คือฝีมือเขาแบบมืออาชีพอยู่แล้วนะคะ ถ้ายกตัวอย่างจริงก็ชอบที่จะได้เล่นกับบิ๊กเตดนะคะ หรือว่าพี่ต้น ซึ่งเดี๋ยว อี พี หลังๆทุกคนจะเริ่มเห็น การปะทะกันแบบอารมณ์มากๆเนี่ยค่ะ รวมถึงพี่โจ๊กด้วยที่น้อยแต่มากในเรื่องนี้ก็คือ inner เขาแบบ แค่แค่มองไม่ต้องพูดอะไรก็ทำให้เรารู้สึกแบบ impact ได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รวมถึงหลายๆคนที่ได้เล่นเรื่องนี้ก็ถือว่าตัวเราเองก็ได้กำไรด้วยเป็นประสบการณ์ด้านการแสดงที่ดีมากๆค่ะ
ชาลอตล่ะคะมีมีประทับใจรุ่นพี่คนไหนบ้างที่เราได้ร่วมงานด้วย
ด้วยความที่เป็นคุณหมอค่ะจะเจอคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ <laughs> จะเจอแค่ตำรวจแก๊งตำรวจกับเพื่อนเราแค่นั้นค่ะแล้วก็รวมถึงพี่ชายคนนิดๆหน่อยๆก็รู้สึกว่าเราได้เราได้นั่งดูมอนิเตอร์ตลอดเวลาเวลาคนอื่นเข้าฉากก็ชอบไปนั่งดูนั่งส่องนั่งแบบดูวิธีการหรือว่าดูตัวเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกคนมีของหมดเลยทุกคนเล่นเล่นเก่งแล้วก็เล่นดีมากๆแล้วก็เชื่อว่าคนที่ได้เข้ากับนักแสดงที่มากฝีมือก็ต้องได้อะไรกลับมาบ้างค่ะก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
ช่วยดูไหม อ๋อ
อ๋อ เจอแล้วเจอแล้วก็คืออย่างที่รู้กันเนอะว่าแฟนๆของเรา support ดีมากเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ซีรีส์มัน on เนอะมันก็จะแบบติดเทรนด์โลกเอยใดติดเทรนด์ประเทศไทยเอยใดเพราะฉะนั้นให้ฝากขอบคุณแฟนๆหน่อยสิมีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆที่เขาสนับสนุนขนาดนี้
อ๋อเห็นมีบอกให้ฝากช่วงท้ายๆเอาข้ามมาเลยแล้วกันนะคะอ๋อค่ะก็อยากจะฝาก ถึงซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมแล้วกันค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่สามแล้วนะคะ เรื่องแรกคือ Show Me Love สองก็คือ Love Bully ส่วนเรื่องนี้ก็คือจะเป็นเรื่องที่ส่งท้ายของปีนี้เลยที่เราได้ถ่ายทำยอมรับตรงๆว่าก็มีความเหนื่อยความล้ามากๆสำหรับเรื่องนี้ เพราะว่าเราทุกๆคนก็ทุ่มเทมากๆค่ะทีนี้ก็ส่งต่อให้กับทุกๆคนแล้วว่าจะสามารถที่จะผลักดันเรื่องนี้ให้ไปได้ไกลแค่ไหนมากที่สุดนะคะ เพราะว่าสุดท้ายก็อยู่ที่การโปรโมทด้วย แล้วก็การประชาสัมพันธ์ด้วย การถูกแชร์ การพูดถึงของคนหลายๆกลุ่มด้วยนะคะ จริงๆก็ไม่อยากกดดันแต่ว่าก็แอบคาดหวังนะคะใน อี พี ต่อๆไป ฝากทุกคนไว้ด้วยละกันอีก อีกครึ่งทางค่ะ อีก ห้า อี พี ด้วยกันนะคะ เรามีทั้งหมด สิบ ตอน แล้วก็สิ่งสำคัญก็คืออย่าลืมเปิดทีวีด้วยเพื่อเรตติ้งนะคะ แล้วก็ การเข้าไปซื้อในแอปพลิเคชันนะคะสำหรับ iQIYI เพื่อที่จะได้อยู่ระดับรักษาระดับต้นๆไว้ เพราะว่าตั้งแต่เรา on มา ห้า อี พี ก็คือยังไม่หลุดโพ ในอันดับที่มีคนดูสูงสุดใน iQIYI ด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ แต่ว่า อย่างที่ชาลอตเคยบอกไปนะคะ ว่าถ้าไม่มีอะไรทำหยุดยาวนี้คือวนในแอปได้เลยนะคะจะจะ อี พี ไหนก็ได้วนวนได้เลยค่ะเอ่อ เออหรือว่ามันถึงเวลาที่เดี๋ยว จะถึงเวลามีโชว์เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ให้ทั้งสองท่านลงไปแบบจิบน้ำเอ่ยใดไม่ให้มันเจ็บคอเนาะแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราค่อยขึ้นมาโชว์กัน
ค่ะ
เนาะเนาะใช่ค่ะเชิญลงได้เลยค่ะ
ค่ะ
เชิญได้เลยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะก็คือเดี๋ยวให้ไปนั่นก่อนอย่างอย่างที่แจ้งไปนะคะว่าเดี๋ยววันนี้ทั้งสองสาวของเรานะคะจะมี